ต่อธนภพโพสต์ครั้งแรกด้วยภาพสื่อนัยเศร้า หลังประกาศเลิกแฟนทั้งน้ำตา เคลื่อนไหวครั้งแรกแล้วสำหรับพระเอกนิสัยดีหนุ่มต่อธนภพหลังจากตัดสินใจ ประกาศเลิกลาปิดฉากรัก 13 ปี กับแฟนสาวนอกวงการ มีนชุติยาด้วยเหตุผลที่ทำเอาเจ้าตัว กลั้นน้ำตาไม่อยู่ปล่อยโฮกลาง วงสัมภาษณ์ว่า เมื่อต่างคนต่างโตขึ้น ก็มารับรู้ว่า จุดหมายปลายทางของทั้งคู่ไม่ตรงกันอีกต่อไปแล้ว และยืนยันว่าการเลิกกันเป็นไปด้วยดีตน ยังอยากมีอีกฝ่ายในชีวิตในฐานะเพื่อน และยอมรับว่าการเลิกกันครั้งนี้ก็เจ็บปวด และไม่ใช่ว่าตนไม่รู้สึกอะไร โดยล่าสุดหนุ่มต่อโพสต์ภาพด้วยอารมณ์เหงาๆในหลากหลายอิริยาบถพร้อมแคปชั่นอีโมจิแสงอาทิตย์ตกกระทบ ตึกสูง ซึ่งโดยปกติจะใช้เพื่อแสดงถึงพระอาทิตย์ตกและสิ้นวัน ซึ่งในกล่องคอมเมนต์นั้นมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มต่อเป็นจำนวนมาก เช่น support เสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ความรักอยู่ตรงนี้ อยากไปยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ยังมีความรักจากเราที่มีให้ตลอด สู้ๆนะครับ คนเก่งขอให้มีสิ่งดีๆ เข้าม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 าให้ใจน้องต่อฟูฟู มีแต่รอยยิ้มเหมือนเดิมนะ และอื่นๆ